เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผม Petchzx77 นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทัวร์นาเมนต์ Zone4 Galaxy Horizon Neptune Wave กันนะคุณดู ชิงเงินรางวัลและไอเทมมูลค่ารวมมากกว่า 300,000 บาทนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง รูปแบบการสมัครเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับผมรายละเอียดการรับสมัคร ก็คือลงทะเบียนก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนตามลำดับการสมัครเข้าแข่งขันนะ และจะต้องมีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนเท่านั้น ก็คือทีมละ 4 คน บวกตัวสำรองอีก 2 คนนะครับผมเป็น 6 คน โดยนักแข่งต้องสร้างทีมที่ประกอบด้วยสมาชิกดังนี้ กัปตัน 1 คน แล้วก็นักแข่ง 3 คนนะ แล้วก็ตัวสำรอง 2 คนไม่บังคับ สามารถใช้อาชีพซ้ำกันได้ ไม่สามารถใส่ชุดเซตที่มี E Special พิเศษซ้ำกันได้และบังคับใส่ชุดบอส 1 ชุดนะ ชุดไซเบอร์โคมและ Overload ให้นับว่าเป็นชุดเดียวกัน ตามนั้นนะคนดู อ่านดีๆเด้อตัวละครที่ใช้สมัครการแข่งขันต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไปนะ กัปตันทีมจะต้องเข้า Facebook Group และ Discord การแข่งขันรายการนี้ หรือส่งตัวแทนเข้ามาเพื่ออัปเดตข่าวสารและรายงานผลการแข่งขันนะคนดู ก็รูปแบบการแข่งขันก็จะเป็นโหมด Tower Battle นะ ก็จะเป็นแบบทีมนะ แล้วก็ไอเทมก็คือใช้ได้ แล้วก็จำนวนผู้เข้าแข่งขัน 4 vs 4 สามารถใช้ E Special ได้ ทีมที่สามารถทำ damage ใส่ tower ฝั่งตรงข้ามได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปนะคุณดู การแข่งขันรอบแรกถึงรอบ 8 จะทำการแข่งขันในรูปแบบ Single Eliminate Best of 3 นะคุณดูชนะ 2 ใน 3 เกมนั่นเอง แล้วก็รอบ 4 ทีมจะทำการแข่งขันในรูปแบบ Elimination Best of 3 ชนะ 2 ใน 3 เกม รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ BO5 Best of 5 ชนะ 3 ใน 5 เกมนะคุณดู กฎการใช้ ID การแข่งขันนะ ใช้ ID ตัวละครทางผู้เล่น แล้วก็แข่งขันในห้อง Tower Battle นะกำหนดค่า status ไว้ดังนี้นะ ก็คือ Attack ทั้งหมดอยู่ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 นะ ไม่เกินนี้นะคุณดู แล้วก็ไม่ต่ำไปกว่า 2,000 นะ แล้วก็จำกัด Defense นะ ระหว่าง 1,000 ถึง 4,000 นะ ก็คือไม่ต่ำกว่า 1,000 และไม่สูงกว่า 4,000 จำกัด HP ไม่เกิน 30,000 นะคุณดู แล้วก็จำกัด HP ไม่เกิน 11,000 นะ แล้วก็ Critical ไม่เกิน 75 Critical Damage ไม่เกิน 150 สกิลสามารถใช้ได้ถึงบวก 10 ในทีมไม่สามารถใส่ชุดเซต E Special ซ้ำกันได้นะคุณดู แล้วก็มาถึงชุดเซตที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันนะ ก็จะเป็น War Magician Magician แล้วก็ Weapon Master ดาบยกอะแปลงร่าง แล้วก็แปลงร่างบอส บอสคลาว แล้วก็แปลงร่างบอสเสี่ยวเฉิน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณดู ไอเทมที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันนะคนดูก็จะมี ไอเทมฟื้นคืนชีพในทันทีนั่นแหละ ก็คือเขาห้ามใช้เลยนะ ส่วนบทลงโทษก็จะมีหนึ่งเลยการใช้ไอเทมอื่นนอกเหนือจากที่ทีมงานกำหนดไว้ปรับแพ้ในเกมนั้นทันทีนะคนดู ในกรณีที่ผู้เข้าแข่งขันไม่สามารถเปิดกล้องทำการแข่งขันได้ปรับแพ้ในเกมทันทีนะคนดูคุณต้องมีกล้องนะ คุณต้องมีกล้องในการแข่งขันนะ แล้วก็ในกรณีที่ทีมสละสิทธิ์หรือแพ้บายการแข่งขัน ถอดออกจากการแข่งขันและไม่ได้รับรางวัลนะ แล้วก็4นะการไม่มีน้ำใจนักกีฬาการใช้คำหยาบ ดูถูกเหยียดหยาม คำเหน็บแนม คำผวนคำหมิ่นประมาท ต่อผู้เข้าแข่งขันทีมอื่น ก็บทลงโทษก็จะเป็นถอดออกจากการแข่งขันนะไม่ได้รับรางวัลและถูกระงับการแข่งขัน1ทัวร์นาเมนต์นะคนดู แล้วก็5นะการแข่งขันแบบไม่สมศักดิ์ศรีหรือโยนเกมตั้งใจแพ้ในการแข่งขันนะ บทลงโทษก็คือถอดออกจากการแข่งขันไม่ได้รับรางวัลนะ และถูกระงับการแข่งขันตลอดปี 2025 นะคนดู และถูกแบนไอดีอีก30 วัน หนักนะหนักนะ6นะการทำผิดกติกาหรือละเลยไม่สนใจคำตัดสินของทีมงานนะบทลงโทษก็คือถูกตัดสินลงโทษตามดุลพินิจของทีมงานนะ แล้วมีหมายเหตุด้วยนะหมายเหตุหากเกิดปัญหาอื่นที่ไม่ระบุอยู่ในกติกาข้างต้นนี้ ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทีมงานนะการตัดสินใจทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดประมาณนี้นะ ต่อไปก็ไปดูที่กำหนดการแข่งขันนะเปิดรับสมัครเข้าแข่งขันวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ถึงวันที่ 22 มิถุนายนนะครับผมก็เวลา 23.59 เที่ยงคืนนั่นแหละก่อนเที่ยงคืนแล้วก็ทีมงานทำการติดต่อเพื่อยืนยันสิทธิ์การแข่งขันในวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 มิถุนายนนะคนดูแล้วก็ประกาศการแข่งขันในวันที่ 26 มิถุนายนจะเป็นการไลฟ์ของทีมงานนะก็เริ่มการแข่งขันรอบ 32 ทีม วันที่ 30 มิถุนายน การแข่งขันรอบ 16 ทีมวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับผม แล้วก็เริ่มการแข่งขันรอบ 8 ทีม วันที่ 3 กรกฎาคม เริ่มการแข่งขันรอบ 4 ทีม Day 1 นะวันที่ 7 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มนะคนดูก็จะเป็นการไลฟ์สดของทีมงานครับผมแล้วก็เริ่มการแข่งขันรอบ 4 ทีม Day 2 นะวันที่ 8 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มก็จะเป็นการไลฟ์สดอีกแล้วก็เริ่มการแข่งขัน semi-final ในวันที่ 10 กรกฎาคม 2 ทุ่มมีไลฟ์สดเลยนะก็คือตั้งแต่รอบ 4 ทีมเป็นต้นไปจะมีการไลฟ์สดทุกคู่นะครับผมแล้วก็ รอบสุดท้ายก็เป็นรอบ final ทำการแข่งขันในวันที่ 11 กรกฎาคมนะคนดูเวลา 2 ทุ่มครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนของรางวัลก็จะเป็นนี่แหละครับ Golden Divinity ที่ 1 ถึงที่ 4 จะได้ Golden นะคนดู ส่วนที่ 5 ถึงที่ 8 ก็ได้เป็น Walrus Shaman สีฟองมันตึงจัดอะแล้วก็ใบ Legend อีก 8 ชิ้นนะ ส่วนที่ 9 ถึงที่ 16 ก็จะได้เป็นวอลกัชชาแมนเป็นไข่วอลกัชชาแมนนะ 20 ชิ้นนะครับผม 1 เซตต่อ 1 ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนทีมที่ 17 ถึง 32 นะก็ได้เป็นเปลี่ยนแรนะ Universal Adapter ก็จะได้จำนวน 20 ชิ้นต่อทีมนะคนดูก็ของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ต่อไปก็มาดูการส่งมอบรางวัลนะคนดู เอกสารที่จำเป็นต้องใช้เพื่อขอรับเงินรางวัลจากการแข่งขันนะ หนึ่งก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะพร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะ แล้วก็สำเนาเลขที่บัญชีธนาคารพร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง เอกสารทั้งสองฉบับ ผู้รับเงินต้องเป็นชื่อบุคคลเดียวกันและสำเนาทุกใบต้องถ่ายเอกสารให้เห็นข้อมูลชัดเจน เงินรางวัลจะต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายนะ 5% นะคนดู แล้วก็ทางบริษัทจะทำการโอนเงินรางวัลการแข่งขันให้ภายในระยะเวลาทำการ 15 วันนะ ก็ จะโอน ให้เป็นวันทำงานปกตินะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับผม ไม่นับเสาร์อาทิตย์ หลังจากได้รับเอกสารครบและถูกต้องเรียบร้อยนะ แล้วก็มีหมายเหตุอีกนะหมายเหตุหากเกิดปัญหาอื่น ที่ไม่มีระบุอยู่ในกติกาข้างต้นนี้ ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจกรรมการที่คุมการแข่งขัน การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุด ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใคร สนใจที่จะสมัครนะ คนดูก็ผมจะทิ้ง Link สมัครไว้ที่ใต้ description นะคนดู แล้วก็ใครที่อยากอ่านเพิ่มเติมไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ผมก็จะแปะไว้ที่ใต้ description นะคนดู ก็คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็จะมาแนะนำ ทัวร์นาเมนต์ ที่ทีมงานจัดขึ้นมานะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมไปละจู้ไปละจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับบ๊ายบาย